วันนี้ขอเสนอเมนูไก่ผัดพริกหยวก ก่อนอื่นมาดูผลลัพธ์จากผู้ที่คุมอาหารตามหนังสือกินดีไตดีอายุยืนกันค่ะ ท่านนี้อายุเยอะแล้วนะคะ แต่ค่า GFR กลับมาอยู่ที่ 92 เพียงคุมอาหารอย่างต่อเนื่องค่ะ เรามาเริ่มทำไก่ผัดพริกหยวกกันค่ะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย เริ่มจากเตรียมผักต่างๆนะคะ หอมหัวใหญ่หั่นเป็น4ส่วน ใช้เพียง1ส่วน หั่นเห็ดหูหนู พริกหยวกหั่นตามชอบได้เลยค่ะ แต่ในคลิปนี้ขอเอาไส้พริกออกนะคะ มาเริ่มทำกันค่ะ ใส่น้ำมัน เอากระเทียมลงไปผัด พอกระเทียมเริ่มหอม ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดค่ะ พอเริ่มสุก ใส่เนื้อไก่ลงไป ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปเติมน้ำเปล่าได้นะคะ จากนั้นใส่พริกหยวกกับเห็ดลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วผัดให้เข้ากัน และจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะทำง่ายและรวดเร็วด้วยค่ะ เมนูนี้มีอยู่ในหนังสือกินดีไตดีอายุยืนด้วยนะคะ เปิดหนังสือทำตามได้เลย ค่าไตของคุณจะค่อยๆดีขึ้น สุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ เครื่องปรุงรสที่ใช้นะคะ ทั้งน้ำปลาและผงปรุงรส เลือกสูตรโซเดียมต่ำแต่ไม่เติมเกลือโพแทสเซียมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
คลิปนี้มารีวิวหนังสือกินดีไตดีอายุยืนค่ะ เล่มนี้มีเมนูอาหารคาวหวานรวม 136 เมนู มีถึง 200 หน้า ตัวหนังสือใหญ่อ่านง่าย หนังสือพิมพ์4สีกระดาษอาร์ตมันคมชัด ขนาดหนังสือเป็นขนาด A4 มีสารบัญแยกหมวดหมู่ชัดเจน เล่มนี้จะบอกถึงว่าไตคืออะไร ค่าต่างๆที่โรคไตต้องรู้ การคำนวณโปรตีน พลังงาน และน้ำดื่ม ผักผลไม้ที่ทานได้ทานไม่ได้ และยังสอนการอ่านฉลากข้อมูลโภชนาการอีกด้วย เมนูอาหารแต่ละเมนูบอกคุณค่าทางโภชนาการต่อ1เสิร์ฟ ทั้งพลังงาน โปรตีน และโซเดียม พิเศษด้านหลังเล่ม หากท่านต้องการดูคลิปทำอาหารในรูปแบบวิดีโอ เพียงสแกน QR Code ก็สามารถดูคลิปได้เลย เมื่ออายุมากขึ้นสุขภาพย่อมสำคัญมาก วิธีที่ง่ายที่สุดโดยไม่ต้องลงทุนอะไรมาก คือการเลือกรับประทานอาหารค่ะ ข้อมูลที่โรคไตต้องรู้สรุปมาให้อยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะ